วันนี้ก็มางาน The Blue Carpet นะครับผมวันนี้คือเนื่องด้วยวันที่สองเนี่ยผมแบบติดภารกิจที่ต่างประเทศ ก็เลยแบบไม่มีโอกาสไปร่วมโชว์ครับ ก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาช่วยโปรโมทแล้วกัน ก็ต้องบอกว่านี่ก็จะมีเสื้อตัวนี้ครับผม แล้วก็ตัว wristband ด้วย ที่สามารถมาช่วยกันแล้วก็สนับสนุนช่วยน้องๆได้ครับผม
เป็นไงเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาร่วมกับ The Blue Carpet เนาะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ร่วมด้วย
ใช่ นี่ก็เป็นครั้งที่สองครับปีที่แล้วก็ไปโชว์มาแล้วรอบหนึ่งครับผมนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้โชว์ปีนี้ก็เลยมามาช่วยโปรโมทเฉยๆครับผม
อ่ะ อ่ะ เออเป็นไงบ้างกับกิจกรรมดีๆอย่างของยูนิเซฟ
ก็ต้องบอกว่าทางยูนิเซฟเนี่ยช่วยเด็กๆที่ขาดแคลนมาโอ้โฮระยะยาวมากๆเลยจริงๆก็เลยรู้สึกว่าพอเราได้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยมันมันดีมากๆนะครับผมมันเหมือนเราได้แบบได้มีโอกาสช่วยน้องๆด้วยครับ
เออเพราะเราถือเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่จะแบบให้ประชาสัมพันธ์เนาะให้แฟนๆ
ใช่ใช่เลยครับผมก็ก็อยากจะบอกว่ามีน้องๆที่ขาดแคลนอยู่เยอะมากๆจริงๆทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ช่วยๆกันครับผมเพื่อให้น้องๆเนี่ยมีชีวิตที่ดีมากขึ้นอยู่ในสังคมที่ดีมากขึ้นอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีมากขึ้นครับ
อ่ะ อ่ะอย่างแฟนๆเราก็สามารถช่วยระดมบริจาคอะไรอย่างนี้ก็เป็นบุญทำบุญไปได้ด้วย
ใช่ น่ารักมากๆเลยแฟนๆหลายๆต้องบอกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจนถึงปีนี้เนี่ยแฟนๆก็ช่วยๆกันสนับสนุนมาเยอะมากๆก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับผม
เออเนาะเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะครอบครัวของยูนิเซฟ
ใช่ใช่ครับผมทางยูนิเซฟก็น่ารักมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าวันที่สองเนี่ยตัว line up ศิลปินเนี่ยโอ้โฮสุดยอดมากๆทั้งตัวศิลปินและนักแสดงก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันครับ
เออ เออถ้าอย่างอย่างนี้ก็รอรอติดตามทางไลฟ์อะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้าสมมติใครที่
ใช่ๆถ้ามีโอกาสก็สามารถดูทางไลฟ์ก็ได้หรือว่าทางดูทางช่อง เจ็ด เอช ดี ก็ได้ครับผม
เอออะอย่างวันนี้แฟนคลับก็คือมากันอย่างหนาแน่น
ใช่ครับ
เนาะมาให้กำลังใจ
แฟนๆน่ารักมากๆเลยให้กำลังใจ
ใจอ่ะฝากโครงการดีๆอย่างนี้นะ The Blue Carpet นะครั้งที่สี่
ครับผมครั้งที่สี่นะครับก็ฝาก The Blue Carpet Show นะครับผมครั้งที่สี่แล้ววันที่สองกรกฎาคมนี้ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมทางไลฟ์หรือว่าทางช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยครับ
พี่มิวคะส่วนตัวเห็นความเดือดร้อนของเด็กๆในช่วงโควิดที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
อ่ะพี่มิว
โอ้โฮ ต้องบอกว่านอกจากเด็กแล้วเนี่ยคนทั่วไปก็ได้รับผลกระทบหมดเลยครับจากทางโควิดเศรษฐกิจล้มสังคมพังสิ่งแวดล้อมพังหมดเลยตอนนี้ต้องบอกว่า ก็ถ้าโฟกัสที่เด็กๆก็คืออ่ะเรื่องอย่างแรกเลยเรื่องการศึกษาจะเห็นว่าระบบการศึกษาถูกเปลี่ยน มามาเป็นทางแบบทางซูมทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่ซึ่งมันก็มีความที่ทางอาจารย์ก็ไม่สามารถโฟกัสเด็กในแต่ที่เขาอยู่บ้านได้ไงบางทีเขาก็แบบเวลาสอบก็อ่านหนังสือไปด้วยแล้วสอบไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปครับก็รู้สึกว่าเออพอหลังจากเนี้ยพอสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสช่วยได้ก็ช่วยกันครับ
อ่ะพี่มิวค่ะเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปมันจะไม่อยู่ประเทศไทยอันนี้ไปไหนคะ
ไม่อยู่ยาว
ไปไปไหนเหรอครับ
ที่เมื่อกี้บอก
ที่บอกว่าวันที่สอง
อ๋อ
เออที่เมื่อกี้วันที่สองไม่อยู่นี้ไปไหนคะคุณเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ บอกได้หรือเปล่าอ่ะยังอาจจะยังบอกบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวจะบอกเร็วๆนี้แหละครับผม
อ่า อ่าแต่ว่าเป็นการ
อันนี้ไปนานแค่ไหนคะ
ไปประมาณสองเดือนได้ครับ
หรอ
ใช่ไปอยู่ที่นู่นสองเดือนได้
เป็นการไปต่างประเทศสองเดือน
ใช่ไปทำงานที่นู่นสองเดือน
จริงๆเริ่มเดินทางเมื่อไหร่คะ
ก็ตอนแรก plan ว่า ยี่สิบหก นี้ครับผมแต่อาจจะเลื่อนวันสองวันอะไรอย่างงี้เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งครับ
อ่า อ่า เอออันนี้เป็นโปรเจกต์อะไรมีการร่วมงานกันระหว่างไทยกับต่างชาติอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะคะ
ใช่เป็นการร่วมงานระหว่างไทยกับต่างชาติหรือว่าทางต่างชาติล้วนๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs>
หรอ เออแสดงว่านี่คือผลงาน go inter ที่แบบเต็มเต็มครั้งแรกเลยป่ะคะ
ก็ ก็ครั้งแรกครั้งแรกเลยครับ
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างกับกับงานนี้ที่แบบเอ้ยได้ไป
ตื่นเต้น
go inter แล้วอะไร
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงก็น่าจะคิดถึงทุกคนมากเลยเพราะว่าไปทั้งสองเดือนเนี่ยครับผมแล้วก็ไปอยู่นู่นยาวๆเลยเพราะว่า
เออ
โอ้ยเดี๋ยวจะพูดหลุดพูดอีกแล้ว
เอาอย่าหลุดนะ
<laughs> จะหลุดแล้วต้องพูดยังไงไม่ให้หลุดก็จะไปอยู่นู่นยาวๆครับผม
เออเออ
ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามด้วย
เตรียมตัวยังไง
ยังยังบอกไม่ได้ครับผม
อันนี้ไปที่เดียวเลยไหมคะพี่มิว
อันนี้ของไปไปขยายธุรกิจอะไรที่ไหนยังไงด้วยไหม
เออ
อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ
เออ
อันนี้คือไปที่เดียวเลยใช่ไหมคะพี่มิวหรือไปที่
อันนี้เรา
ไปไปหลายที่ไปหลายที่
อื่นด้วย
อ่า
ครับอาจจะ
หลายประเทศเลย
แวะเวียนไปหลายๆ
อ๋อเหรอ
ประมาณสองสามประเทศอะไร
เราเป็นนักแสดงไทยคนเดียวที่ได้ไปป่ะคะสำหรับโปรเจกต์นี้เลย
ใช่หรือเปล่าใช่ครับ
หรอ
ใช่ครับ
จะตื่นเต้นไหมคะกับการทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเหงาๆหน่อยนะ <laughs>
<laughs>
ต้องต้องฝึก โอ้ยพูดยากจังเลยทำไงไม่ให้หลุดก็เอาฝึกเรื่องภาษาครับอย่างแรกเรื่องภาษาเรื่องการสื่อสารครับผมแล้วก็วิธีการทำงานในแต่ละประเทศนั้นด้วยครับ
เออ
แสดงว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้วอย่างนี้
เออ
ก็ภาษาอังกฤษต้องพูดอยู่แล้วไง
เอ
เออแต่ว่าต้องฝึกเพิ่ม
เออ
อ
ภาษาที่ภาษาที่
เติม
เออ
สามมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่าอ่ะ
หลอกล่อจังเลยอ่ะ
เอออ่ะในในในสองเดือนนั้นเราวางแผนยังไงบ้างกับการอ่ะอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบใช้ชีวิตค่อนข้างยากนิดนึงไม่เหมือนบ้านเรา
ก็อยากไปตะเวนร้านอาหารเยอะๆครับ
<laughs> สรุปนี่คือไป
ก็อย่าไปกิน
นี่คือ
ทำงานหรือไป
ไป
ไปกินหรือเปล่าคะ
เที่ยว
ไปเที่ยวนิดนึงก็เหมือนอ่ะเราอยู่ไทยโควิดเราอยู่ไทยมาตั้งหลายปีแล้วไงเราก็รู้สึกว่าอยากถ้ามีโอกาสไปต่างประเทศก็อยากแบบตะเวนกินอะไรเงี้ย
เออเออ อ่า อ่า
จริงๆตอนนี้ list ร้านไว้หรือยังคะว่าเอ้ยไปแล้วจะไปกินอะไรบ้าง
แบบ list ร้าน list แบบสถานที่เที่ยว
อย่าพูดชื่อร้านนะ
เออพูดชื่อร้านพูดชื่ออาหารก็ไม่ได้
<laughs> เออ
ก็ list ร้าน list ที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ไปครับผมคิดว่าถ้ามีเวลาพักเมื่อไหร่ก็อาจจะ
เออ เออ
แวะแวะไป
แวะไปแวะไป
จะมีแบบ vlog อะไรให้แฟนๆได้ดูไหมเพราะเราก็มีช่องของเราเองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถ่ายถ่ายนิดนึง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแรงถ่ายหรือเปล่าตอนนั้นนะ <laughs>
เต็มคือเราตายหมดเลยแบบไปเที่ยวพักผ่อนด้วย
ใช่ถ่ายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ
เออเออเออ
<laughs> อย่าอย่าอย่าให้ผมหลุด <chuckles>
เอออ่ะแบบเนี้ยพอพอไปสองเดือนงานที่ไทยมันก็อาจจะต้องหยุดพักไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับผมก็ก็
กลัวแฟนๆแบบบ่นคิดถึงกันไหมฮะ
ก็อาจก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนเป็นแบบเรื่องการการไลฟ์แทนก็มีการพูดคุยกันสัมภาษณ์สื่ออะไรเงี้ยผ่านทางไลฟ์ก็ได้
ก็คือจะไม่ได้หายไปไหนนะสองเดือนก็ยังอัปเดต
ใช่ใช่จะพยายามอัปเดตให้มากให้มากที่สุด
ก่อนหน้านี้เหมือนเราจะปล่อยเพลงก่อนแล้วค่อยไปมันยังเหมือนเดิมไหมคะแผนเดิมหรือว่า
อ่ะยังยังยัง plan เดิมครับผมก็ก่อนไปแน่นอนจะปล่อยเพลงครับผมก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลัก
อันนี้ไง
แล้วอาจจะมีภาษาที่สามด้วยเพราะว่าไป collab กับศิลปินต่างชาติอีกท่านหนึ่งด้วยครับ
อืม
โอ้ทำเสร็จหมดแล้วตอนนี้เหลือเหลือทางทางต่างประเทศอะส่ง master กลับมาก็สามารถปล่อยได้แล้วครับ ตัว เอ็ม วี ก็เสร็จแล้ว
ปีนี้ก็ไม่ทัน
เดี๋ยวว่าไม่ทันปีนี้ก็เป็นเป็นมินิอัลบั้มก่อนแล้วกันครับเป็นแต่ละซิงเกิลอะไรพวกนี้ครับผมตัวอัลบั้มเต็มอะคิดว่าน่าจะช่วงปีหน้าเพราะเดี๋ยวก็คิดว่าจะพยายามทำตัวเพลงเนี่ยไปเรื่อยๆในในช่วงแบบครึ่งปีที่เหลืออยู่ครับ
อืมอ่ะพี่มิวล่าสุดเหมือนมีการ call out แบบพรบสมรสเท่าเทียมด้วยอืมอันนี้อยากให้แสดงความคิดเห็นนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อครับ แสดงความคิดเห็นเหรอครับก็อะอย่างเมื่อวานเนี่ยตัวร่างก็ผ่านแล้วก็คิดว่าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วกันเพราะว่าเริ่มมีหนึ่งแล้วมันจะมีก้าวต่อๆไปแต่ว่าตัว
อืม อืม
process เนี่ยมันก็อีกยาวไกลมากๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าช่วยจับตามองแล้วกันช่วยจับตามองในทุกๆ
อืม
process แล้วก็ถ้าเป็นกระบอกเสียงได้ก็ช่วยกัน
ค่ะ
call out กันเรื่อยๆ
อืม
คิดว่าถ้าเกิดผ่านแล้วมันจะช่วยยังไงบ้างเพราะมิวทำงานกับตรงนี้หลายเพศเลยเหมือนกัน
อืม
ช่วยยังไงเหรอเอาจริงๆแค่ช่วยสำคัญสุดเลยแค่ช่วยให้ความให้ทุกคนเท่ากัน
อืมอืม
เออมันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากๆเลย
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรแค่ทำให้ทุกคนเท่ากันเฉยๆเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ทุกคนควรจะได้อยู่แล้วอะเออมันไม่ต่างอะไรกับการที่ชายหญิงแต่งงานกัน
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เข้าใจจริง
ฉะนั้นก็ฉะนั้นก็ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเราก็พร้อมที่จะ call out เรื่องนี้
ๆใช่ก็พร้อมพร้อมพร้อมมาช่วยช่วยกันครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยๆกันด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม